เพื่อนๆครับตอนนี้อยู่ใต้น้ำตกคลองลานครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ อยู่ใต้ใต้น้ำตกเลยครับเกือบใต้ครับ อยู่ห่างประมาณสัก ห้าสิบเมตรครับ เห็นสายน้ำตกไหลมาสวยงามมากครับเพื่อนๆน้ำใสเห็นหินครับ ไหลตามโชคไปครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ไหลไปแต่ละแอ่งแต่ละแอ่งครับ ผู้คนก็ลงเล่นน้ำกันสนุกสนานครับ ทางอุทยานเขาก็ได้ทำทางเราให้เราขึ้นมา ได้ดูน้ำตกใกล้ๆเลยครับ ดูความสวยงามของน้ำน้ำตกคลองลานครับเพื่อนๆละอองน้ำสวยมาก สวยจริงๆผมพูดเนี่ยเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เนี่ยครับโน่นพระอาทิตย์นะครับ ตรงนี้น้ำตกนะครับ ค่อนข้างสูงครับเพื่อนๆ อันนี้ แอ่งน้ำครับ ตรงนี้น้ำเย็นน่าเล่นมากครับเขาบอกว่าความลึกประมาณเมตรห้าสิบครับ สวยครับวันนี้เก็บ บรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมได้จุใจเลยครับ ผู้คนยังไม่เยอะครับก็พอเก็บได้ครับเยอะก็คงเก็บไม่ได้ครับเพื่อนๆ สวยอะไรอย่างนี้แล้วครับ ไปมาหลายน้ำตกแล้วน้ำตกนี้คิดว่าที่ไปมาน่าจะสวยที่สุดแล้วครับ เพราะว่าตกจากภูผาสูง ภูเขาสูงครับ เย็นสบายครับเพื่อน ละอองน้ำปลิวขึ้นฟ้าครับเห็นไหมครับ เย็นสบายครับ คนเริ่มมาเยอะแล้วครับเพื่อนๆ ความแรงของน้ำครับพุ่งมาไกลจากหน้าผาประมาณหลายเมตรครับเพื่อนๆหลายเมตรมาก เนาะ แต่น้ำบอกเลยว่าเป็นน้ำฝนตกนานแล้วเนาะจะใสครับ ถ้าตกใหม่ๆจะขุ่นครับเพื่อนๆถ้าขุ่นๆนี้อย่ามาอยู่ตรงนี้ครับอันตรายครับน้ำจะเยอะครับ ละอองน้ำถึงหัวแล้ว สวยงามครับ จบกันแล้วครับเพื่อนๆขอบคุณที่ชมครับสวัสดีครับ